สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ เปิดบันทึกแม่น้องชมพู่ บันทึกความในใจ ที่แม่เก็บไว้ ตลอดเวลาเกือบ1 ปี เผย เขียนด้วยลายมือหลังลูกเสียชีวิต 4 เดือน แม่น้องชมพู่ เปิดบันทึกที่เขียนลงกระดาษ เป็นข้อความที่เก็บไว้ในใจ ตลอดเวลาเกือบ1 ปี เริ่มบันทึกหลังน้องชมพู่เสียชีวิตได้ 4 เดือน เผยไม่อยากพิมพ์ ระบายผ่านเฟซบุ๊ก เพราะช่วงนั้นมีดราม่าพุ่งเข้ามาตลอด จึงเลือกที่จะเขียนมากกว่าพิมพ์ โดยบันทึกมีทั้งหมด 4 แผ่นดังนี้ค่ะ บันทึกหน้าที่ 1 ประมาณ 20 บรรทัด มีใจความระบุว่า ข้าพเจ้า นางสาวิตรีวงศรีชา บ้านเลขที่ 73 หมู่ 2 บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หรืออีกชื่อที่ผู้คนขนานนามให้ว่า อีสา หรือเรียกให้สุภาพขึ้นมาดีหน่อย คือแม่น้องชมพู่ ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งลูกสาวคนเล็ก ถูกพรากไปจากอก ด้วยความงุนงงของมนุษย์ทั้งโลก รวมทั้งข้าพเจ้าด้วย จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 4 เดือนเต็ม ที่ไม่ได้ยินเสียงเล็กๆใสๆของน้อง ขณะที่ข้าพเจ้านั่งเขียนบันทึกอยู่นี้ เป็นเวลา สองทุ่มสิบห้า นาที ปกติเวลานี้ น้องจะขึ้นนอนชั้นบน พร้อมกับพี่สาว พ่อแม่จะนั่งเล่นใต้ถุนบ้าน เสียงใสๆ ดังมาจากบนบ้าน แม่ แม่จ๋า ขึ้นเทิงขึ้นเทิง ในวงเล็บ เรียกพ่อแม่ขึ้นบนบ้าน มานอนนำน้อง ไม่ได้ยินเสียงนั้นมานานแล้ว ยังคิดถึงลูกเสมอ แก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ไม่ใช่สิ เธอเป็นหัวใจของครอบครัวเรา ชมพู่ แม่คิดถึงเจ้าหนูน้อย นาทีนี้ ข้าพเจ้าไม่สามารถอธิบายความรู้สึก ออกมาเป็นตัวหนังสือได้อีก เพราะม่านตาพร่ามัว มองไม่เห็นเส้นบรรทัด น้ำใสๆในตา มันกำลังรวมตัวกัน ไหลออกมา หน้าที่2 มีข้อความว่า ไม่มีรักใด ยิ่งใหญ่ เท่ารักจากพ่อแม่ ไม่มีรักแท้ มั่นคงได้ เท่าสายเลือด ไม่มีความผูกพันใด ไม่ใช้เวลา 3 ปีที่ร่วมทางกันมา มันมีค่า เกินกว่าจะบอกใคร หน้าที่ 3 มีข้อความว่า ฝากไปให้ แม้ไม่รู้ ลูกได้รับหรือเปล่า ฝากไปให้ เพื่อผ่อนคลายความโศกเศร้า ฝากไปให้ แทนความรักในใจเรา ส่วนหน้าที่ 4 มีข้อความว่า ลงวันที่ 10 กันยายน 63 ใกล้สิ้นสุดแล้วจริงหรือ ข้าพเจ้าขอภาวนาให้สิ่งที่ได้รับรู้ในวันนี้ เป็นความจริงด้วยเถิด อยากพ้นจากความทุกข์นี้เสียที วิกฤตชีวิตครั้งนี้ หนักหนายิ่งนัก มีเพียงคำสอนของหลักพระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่พอพยุงสติข้าพเจ้า ให้มีสมาธิและความอดทน ข้าพเจ้าสัญญากับหัวใจตัวเองแล้วว่า ไม่ว่าไอ้สัตว์นรกตนใดก็ตาม ที่มันบังอาจ มาทำให้ลูกสาวตัวน้อยของข้าพเจ้า มีแม้เพียงรอยขีดข่วน ข้าพเจ้าไม่มีวันจะอโหสิกรรมให้เด็ดขาด ซ้ำยังขอสาปแช่ง ให้ได้รับเคราะห์กรรม ถูกเจ้ากรรมนายเวรตามอาฆาตเอาชีวิต ทุกภพชาติไปหากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ